ปรีแอมป์นะครับช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับหรือว่าอัตราเร่งนะครับของท่านใดที่อัตราเร่งไม่ดีนะครับหรือว่าคุณภาพเสียงไมโครโฟนไม่ดีเสียงเบสไม่ดีนะครับเอาตัวนี้ไปปรับช่วยนะครับดีแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นขนาด หนึ่ง ยู นะครับ สามารถเข้า rack ได้ครับใช้ได้ทั้งเครื่องเสียงบ้านและเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ครับสวัสดีครับผม Golf Music Shop นะครับวันนี้มาทดสอบระบบเสียง ปรีแอมป์ รุ่น เอ วี สามสามสองสี่ นะครับแบรนด์ Sound Milan นะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็มีบลูทูธมาให้นะครับแล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอส ดี card นะครับสำหรับเล่น เอ็ม พี สาม ครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการร้องคาราโอเกะนะครับ ปรีแอมป์ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับของท่านใดนะครับที่เสียงไม่ดีอยู่นะครับจัดตัวนี้ไปเลยครับเสียงไมโครโฟนนะครับคมชัดนะครับแล้วก็ความก้องกังวานนะครับของเสียงร้องนั้นนะครับคุณภาพดีมากครับสำหรับ ปรีแอมป์ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับสำหรับ ปรีแอมป์ นะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนนะครับวิธีการต่อนะครับเขาก็จะมีช่องสัญญาณเข้านะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กทีวีนะครับมาให้เราสองช่องนะครับตัวนี้ ดี วี ดี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ record นะครับไว้ต่อเครื่องบันทึกเสียงนะครับได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของช่องสัญญาณเข้าแบบ jack phone นะครับแบบนี้นะครับเป็น jack phone นำมาเสียบเข้าได้ที่ช่องนี้นะครับสัญญาณซ้ายฝานะครับ ถัดมาอีกหนึ่งช่องนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นช่องสัญญาณออกของเสียงกลางนะครับก็จะมีนะครับเอาหนึ่งเอาสองนะครับสามารถต่อ power ได้สองตัวครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเป็นสาย jack phone แบบนี้นะครับก็สามารถเสียบใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือสายฝานะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็เสียบเข้าเอาหนึ่งหรือเอาสองได้เลยนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งช่องนะครับก็จะเป็นช่อง sub bass นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสียง sub ล้วนๆนะครับเราก็ต่อไปเข้า power sub bass ได้เลยครับตัวนี้นะครับผมใช้เป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับต่อเข้าแอมป์ขยายนะครับผม ท่านใดที่มี jack phone นะครับก็เสียบเข้าที่ช่องนี้ได้นะครับ volume นะครับสำหรับปรับเสียงเบสนะครับหรือว่า sub bass นั่นเองนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเร่งเบา sub นะครับอ่าสามารถเร่งเบาได้ที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับความนุ่มลึกของเสียงเบสนะครับลำโพงซ้ายฝานะครับสามารถ control ได้ที่สองตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญผมมีรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาส่งเคลมกับทางเพจได้เลยครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมี volume master นะครับ ซึ่งเป็น volume หลักนะครับ เราควรที่จะเร่งไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหรือถ้าเสียงเพลงอ่อนนะครับ เราสามารถเร่งไปที่บ่ายโมงได้ครับ หรือบ่ายสองก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะเร่งไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ volume ฝามือนะครับ จะเป็น volume music หรือเสียงเพลงนั่นเองนะครับ เราจะเร่งเบาที่ volume นี้นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียง high นะครับ หรือว่าเสียงแหลมนะครับ สามารถเร่งลดได้ครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเสียงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นกลางเบสนะครับ แล้วก็เสียงเบสนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเสียง loudness นะครับ ในฝั่งของเสียงเพลงนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ มาดูในฝั่งของไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ไมโครโฟนเขามีมาให้สองช่องนะครับ ไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ สามารถปรับเร่ง volume แยก ขออภัยนะครับ สามารถเร่ง volume หนึ่ง volume สองแยกช่องหนึ่งช่องสองนะครับ อิสระนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับเบสได้ครับ ปรับเสียงแหลมไมค์ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของความก้องกังวานของเสียงนะครับ เวลาเราร้องเพลงนะครับ เราก็ control เล่นดูครับว่าต้องการเสียงประมาณไหน แต่ confirm เลยครับว่าคุณภาพเสียงไมโครโฟนนะครับ ดีแน่นอนสำหรับ preamp รุ่นนี้นะครับเราก็จะเป็นทางด้านของ balance นะครับ คือลำโพงซ้ายฝานะครับ ตัวนี้ มาดูในส่วนของด้านบนนะครับ เขาก็จะมีไฟนะครับ step นะครับ ซ้ายฝามาให้นะครับ เวลาเราเร่งเสียงขึ้นนะครับ ไฟเขาก็แสดงผลนะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม control นะครับ กดปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ จาก เอ็ม พี สาม เป็นบลูทูธนะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับ เลื่อนเพลงถอยหลัง หยุดเล่นเพลงชั่วคราวครับ สำหรับปุ่มทางด้านฝามือนะครับ ก็เป็นปุ่มสำหรับสลับลายนะครับ ถ้าลูกค้าเล่น เอ็ม พี สาม บลูทูธนะครับ ให้กดจมลงไปนะครับ ถ้าจะต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับ ให้กดปุ่มนี้เด้งขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้านะครับ นำสัญญาณเสียงนะครับ จากเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับ เสียบเข้าที่สองช่องนี้ครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเสียบช่อง ดี วี ดี นะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มนี้นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ จะเป็นลาย ดี วี ดี นะครับ ก็สามารถขยายสัญญาณเสียงได้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้านะครับ ต้องการเสียบช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ให้กดจมลงไปนะครับ ก็จะเป็นช่องนี้เลยครับ สัญญาณเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ preamp นะครับ ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับ หรือว่าอัตราเร่งนะครับ ของท่านใดที่อัตราเร่งไม่ดีนะครับ หรือว่าคุณภาพเสียงไมโครโฟนไม่ดี เสียงเบสไม่ดีนะครับ เอาตัวนี้ไปปรับช่วยนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่ง ยู นะครับ สามารถเข้า rack ได้ครับ ใช้ได้ทั้งเครื่องเสียงบ้านและเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตอนนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอยู่นะครับ ราคาเพียงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักข้อความเพจนะครับ หรือว่า ทักไลน์นะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ